นะครับผมก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็มาพบกับคุณครูภาคภูมินะครับผมในรายวิชา สังคมศึกษากันนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะอยู่ใน บทที่1นะครับผมสิ่งแวดล้อมรอบตัวในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับผมซึ่งทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่ว่าอยู่รอบตัวเราเหมือนกับสิ่งแวดล้อมแต่ว่า จะนำมาใช้ประโยชน์ในทางการดำเนินชีวิตของเรานะครับผมนะซึ่งทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็จะมีอยู่ หลากหลายรูปแบบหลากหลายประเภทนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูเนื้อหากันนะผมว่าอะไรคือทรัพยากรธรรมชาติและก็ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคเราไปดู เนื้อหาของวันนี้กันเลยนะครับ นะครับผมนี่ก็เป็น อีกหนึ่งรูปภาพที่จะแสดงถึงทรัพยากรธรรมชาตินะผมซึ่งทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมนะผม ซึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่าแต่ว่าทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งแวดล้อมนะผมที่อยู่รอบตัวเราซึ่งก็มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์เรานะผม ซึ่ง จากรูปภาพนะผมก็จะเป็น หน้าผาครับผมแล้วก็จะมีแหล่งน้ำไหลออกมานะผมอันนี้ก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติ หินและธาตุก็น้ำนะครับผมก็จะมีป่าไม้อยู่นิดๆหน่อยๆนะผมตรงนี้ ก็ครับซึ่งตัวนี้ก็จะนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราทั้งสิ้นนะครับผมหรือว่าจะเป็นพลังงานลมนะผมอันนี้ก็จะเป็นกังหันลมที่เป็นรูปภาพอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นการขุดเจาะน้ำมันนะผมก็จะเป็นส่วนของ เชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนยานพาหนะนั่นเองครับผมในการขุดเจาะน้ำมันครับ ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่า ทรัพยากรธรรมชาติกันบ้างผมหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะผมมนุษย์เนี่ยไม่ได้ไปสร้างขึ้นมานะผมเมื่อเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยสามารถนำเอามาใช้ประโยชน์ได้นะผมมันสามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นประโยชน์ให้แก่เหล่ามนุษย์ของเราได้นะผมอย่างเช่น ดิน ดินเกิดขึ้นเองนะผม น้ำ ป่าไม้สัตว์ป่าอากาศแสงแดดน้ำมันและก็แร่นะผมตรงนี้ก็คือรูปภาพด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะผมซึ่งแผงโซลาร์เซลล์ก็คือเป็น อีกหนึ่งวิธีในการนำเอา พลังงานแสงอาทิตย์นะผมมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านะผมนะในการรับแสงอาทิตย์แล้วก็นำมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราได้ใช้กันนะผมแล้วก็รูปภาพที่2ก็คือ มองดูไกลๆครับผมก็จะเป็นในส่วนของกังหันลมนะผมเป็นการนำเอาพลังงานลมนะผมมาเปลี่ยนมาเป็นพลังงาน ไฟฟ้านะผมนั่นเองนะครับ นะผมทีนี้เรามาดูประเภทของทรัพยากรธรรมชาติกันนะครับผมนะซึ่งก็แบ่งออกเป็น3ประเภทนะผมได้แก่1ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไปนะผมก็คือมีอยู่อย่างไม่จำกัดนะผมไม่หมดไปใช้ยังไงก็ไม่หมดนะผมซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีจำนวนมากนะผมแล้วก็เกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับผมได้แก่ อากาศนะอากาศก็คือเราสามารถกอบโกยเอาเลยนะผมเพราะว่ามันก็ผลิตขึ้นมาใหม่ได้นะผมเราสามารถ หายใจได้แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อากาศรวมไปถึงลมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปรวมถึงแสงอาทิตย์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ดูแลรักษาให้ดีนะผมมันอาจจะอยู่คู่กับเราไปตลอดก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รักษาให้ดีนะผมทำให้คุณภาพของทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เนี่ย เสียไปหรือว่าเสื่อมโทรมไปนะผมจนทำให้เกิดมลพิษได้นะผมอย่างเช่นในทางอากาศก็คือถ้าเกิดว่าเรา เผาสิ่งต่างๆผมเผาขยะเผาไม้เผาอะไรเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศได้ทำให้อากาศเนี่ยเสื่อมโทรมหรือว่าเสียไปนั่นเองนะครับตรงนี้ นี่มาดูตัวอย่างด้านล่างนะผมก็คือก็จะเป็นกังหันลมนั่นเองครับผมก็ใช้ทรัพยากรธรรมชาติในส่วนของอากาศหรือว่าลมนะผมมาแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานนะครับตรงนี้กังหันลม หมุนติ้วๆนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือด้านขวาก็คือจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ในที่นำเอาแสงอาทิตย์นะครับผมมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับก็เป็นการประหยัดอีกทางหนึ่งนะผมในปัจจุบันก็ได้รับความนิยมนะครับผมในการเอา แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาใช้กับหลอดไฟอะไรประมาณนี้ผมหลอดไฟรั้วนะครับผมตามบ้านก็มีอยู่นะครับ มาดูประเภทที่2นะผมก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่สร้างขึ้นทดแทนใหม่ได้นะผมก็คือเราสามารถทดแทนขึ้นใหม่ได้นะผมแม้กระทั่งเราใช้ไปเราก็สามารถทดแทนขึ้นมาใหม่ได้อย่างเช่น เดี๋ยวจะขออธิบายความหมายเป็นทรัพยากรที่มนุษย์เนี่ยนำมาใช้นะผมแล้วก็สามารถสร้างทดแทนขึ้นมาใหม่ได้นะผมอย่างเช่นสัตว์ป่านะผม เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปล่าสัตว์ป่าแล้วก็เกิดว่าเรา ล่ามากมากจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้สูญพันธุ์ไม่ได้แต่ว่าเกิดว่าเราล่าใน ปริมาณที่พอเหมาะพอควรแล้วก็ทำการ แพร่พันธุ์นะผมหรือว่าทำการ นำสัตว์เหล่านั้นเนี่ย คืนสู่ป่าผมตรงนี้ก็จะเป็นการ รักษาระบบนิเวศตรงนั้นไว้ได้นะผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นน้ำนะผมน้ำดินป่าไม้นะผมตรงนี้ก็คือเราสามารถ ใช้แล้วแล้วก็สามารถทำสร้างขึ้นทดแทนใหม่ได้นะผม อย่างเช่นป่าไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปตัดไม้เนี่ยแล้วก็เราในภายหลังเนี่ยเราควรจะปลูกป่าทดแทนนะผมว่าเป็นการเพาะพันธุ์นะผมเพาะพันธุ์ในส่วนของพืชพันธุ์ของป่าไม้นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า หากมีการรักษาอย่างถูกต้องเนี่ยนะผมในส่วนนี้เนี่ยทรัพยากรในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการรักษาอย่างถูกต้องนะผมทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยสามารถคงอยู่และก็มีใช้ได้ตลอดไปนะผมเหมือนกับในข้อแรกเลยนะผมนะถ้าเกิดว่าเราดูแลเป็นนะผมดูแลเป็นไม่ใช้อย่างฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยแล้วก็มีการดูแลรักษาเนี่ยก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติที่สร้างขึ้นใหม่ทดแทนได้เนี่ยก็คือจะมีใช้อยู่ตลอดไปนั่นเองนะครับ นะครับผมต่อมาผมประเภทที่3ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปนะผมใช้แล้วก็หมดเลยนะครับอันนี้ไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับก็คือทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยใช้เวลานานหลายล้านปีนะผมกว่าจะเกิดขึ้นมาใหม่นะผมซึ่งระยะเวลาเหล่านี้เนี่ยก็เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับผมจึงจัดเป็น จึงทำให้ทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะผมว่ามันใช้เวลานานเกินไปในการ หมุนเวียนขึ้นมาใหม่นะผมอย่างเช่นแร่นะผมแร่น้ำมันน้ำมันดิบถ่านหินก๊าซธรรมชาตินะผมซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือเราจะต้องใช้อย่างประหยัดและก็รู้คุณค่าที่สุดนะครับผมนะซึ่งถ่านหินหรือว่าแร่เนี่ยก็อาจจะไปนำไปผ่านกระบวนการต่างๆแล้วก็นำมาใช้ ประโยชน์นะครับผมในส่วนของน้ำมันเนี่ยก็คือ นำไปกลั่นไปกรองไปผสมอะไรต่างๆแล้วก็นำมาใช้ เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนยานพาหนะในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยน้ำมันก็มีราคาแพงนะครับผมในตอนนี้น้ำมันราคาสูงมากนะครับ เรามาดูหลักในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่ากันบ้างนะผมซึ่ง การที่เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าเนี่ยเพื่อทำให้เกิดประโยชน์ สูงสุดในการใช้นะผมแล้วก็ทำให้ทรัพยากรเนี่ย มีความยั่งยืนนะผมเพราะว่าวิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าเนี่ยมันทำให้ทรัพยากรเหล่านั้นเนี่ยอยู่คู่กับเราแล้วก็ ทำให้ เราเนี่ยใช้อย่างมีประโยชน์ที่สุดนะผมนะใช้อย่างมีประโยชน์ที่สุดซึ่งก็มีหลักการดังนี้นะครับผมหนึ่ง การใช้สิ่งอื่นทดแทนนะผมนะก็คือเรามีอีกสิ่งหนึ่งเราอาจจะใช้อีกสิ่งหนึ่งก็ได้นะผมเป็นการทดแทนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าอย่างเช่น มันเป็นการลดปริมาณขยะที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างเช่นนะครับผมเราอาจนำ ถุงผ้าหรือว่าตะกร้าเนี่ยทดแทนถุงพลาสติกที่ว่า ย่อยสลายได้ยากนะผมนะเราอาจจะใช้ตะกร้าหรือว่าถุงผ้าแบบนี้เป็นทดแทนนะครับผมแล้วก็ ดูรูปภาพด้านล่างนะครับผมรูปภาพทางด้านขวามือเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่ง ปัญหานะผมถ้าเกิดว่า ปัญหาถุงพลาสติกเหล่านี้นะ เราทิ้งไม่ดีหรือว่ามันอาจหลุดรอดไปนะผมในไปสู่ท้องทะเลหรือว่าในธรรมชาติก็อาจจะทำให้สัตว์ต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบดังในรูปภาพเหล่านี้ผมเป็นเต่านะผมเป็นน้องเต่าที่ มีถุงพลาสติกเนี่ย ติด ในส่วนของจมูกหรือว่าส่วนปากด้วยผมนะพลาสติกก็หล่นไปสู่ทะเลก็ทำให้สัตว์ทะเลเนี่ยก็ได้รับปัญหาเหล่านี้นะครับผมมันก็ไม่เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ นะผมมาดูหลักการข้อที่2ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าก็คือ การนำกลับมาใช้ใหม่นะผมเรามีสิ่งนี้อยู่แล้วก็นำสิ่งนี้มากลับนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะผมเป็นการนำวัสดุที่ใช้แล้วเนี่ยนำมากลับมาใช้ซ้ำอย่างเช่นเรากินน้ำนะผมน้ำขวดพลาสติกนะผมเราเอานำขวดพลาสติกเหล่านี้เนี่ย มาดัดแปลงเป็น กระถางต้นไม้ก็ได้นะผมในรูปภาพด้านซ้ายนะผมเป็นกระถางต้นไม้ซึ่งก็ดูสวยงามนะครับผมดู แปลกใหม่ไปอีกนะครับผม <coughs> ว่าเราอาจจะนำมา ทำเป็นกระปุกออมสินนะผมกระปุกออมสินในรูปภาพด้านขวาก็ดูแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับผมนะซึ่งก็เป็นการนำกลับมาใช้ใหม่นะครับผมเป็นอีกทางหนึ่งที่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะผมเพราะว่าขวดพลาสติกก็ ทำมาจากพลาสติกใช่ไหมมันก็ใช้เวลานานในการย่อยสลายนะครับ นะผมข้อที่3ก็คือการใช้อย่างคุ้มค่านะผมซึ่งก็เป็นการซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุดถ้าเกิดว่าสิ่งอะไรเสียหายเนี่ยก็คือควรซ่อมแซม จนกว่ามันจะเสียหายจริงๆนะผมซ่อมแซมจน ซ่อมไม่ได้แล้วจึงจะทิ้งนะผมถ้าเกิดว่ายังใช้ได้ก็ควรจะใช้อยู่นะผมอย่างเช่น เสื้อผ้าของเราเนี่ย สมมติว่ามันขาดนะผมมันขาดเราก็ อ้อนวอนผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะผมหรือว่าผู้ปกครองถ้าเกิดว่าเราทำเป็นแล้วก็สามารถทำเองได้ก็คือนำเสื้อผ้าที่ขาดเหล่านั้นเนี่ยมาปะมาเย็บมาปะชุนนะผมก็เป็นอีกทางหนึ่งนะผม ก็หรือว่าจะเป็นในส่วนของกระดาษนะผมกระดาษเนี่ยเราควรใช้กระดาษทั้งสองหน้านะผมเราไม่ควรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ กระดาษเนี่ยมันผลิตมาจากต้นไม้ใช่ไหมแล้วก็ กว่าจะได้กระดาษสักแผ่นเนี่ยก็คือจะต้องใช้ต้นไม้ จำนวนมากนะผมซึ่งก็ เราควรใช้กระดาษทั้งสองหน้าเพื่อให้เกิด คุณค่าที่สุดนะผมให้คุ้มค่าที่สุดนะแล้วก็ไม่ควรนำกระดาษเนี่ยมาพับเล่นอะไรต่างๆเนี่ยควรเป็นกระดาษที่ใช้แล้วจริงๆนะผมเรา ควรจะนำมา ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะผมซึ่งกระดาษเปล่าๆเนี่ยเราควรใช้ทั้งสองด้านเพื่อ ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านั่นเองครับ ต่อมาผมข้อที่4การนำไปผลิตขึ้นใหม่นะผมซึ่งเป็นการนำวัสดุที่หมดประโยชน์แล้วเนี่ยจากการใช้สอยเนี่ยไปผ่านกระบวนการผลิต ให้ได้สินค้าใหม่ขึ้นมาผมเพื่อนำมาใช้ประโยชน์อีกครั้งนะผมอย่างเช่นการนำกระดาษที่ใช้แล้วเนี่ยมารีไซเคิลเป็นกระดาษใหม่นะผมตรงนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของโรงงานนะผมโรงงานก็จะเป็นผู้ทำหน้าที่นะผมเป็นการนำเอากระดาษที่ใช้แล้วนะผมอย่างเช่นกระดาษลังหรือว่ากระดาษที่เขียนแล้วเนี่ยนำมากลับมาเป็นรีไซเคิลเป็นกระดาษใหม่ขึ้นมานะผมก็สามารถใช้หมุนเวียนกันได้อีกต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคผมข้อสุดท้ายท้ายสุดก็คือ การปฏิเสธการใช้นั่นเองนะผมก็คือเป็นการปฏิเสธการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมนั่นเองเช่นนะผม พวกถุงพลาสติกหรือว่าโฟมเนี่ยในส่วนนี้เราควรจะหันมาใช้นะผมในส่วนของปิ่นโตนะผมปิ่นโตก็คือ เป็นชั้นนั่นเองนะผมเป็นชั้นที่ส่วนตัวของเราหรือว่าจะเป็นกล่องอาหารส่วนตัวใส่อาหารเหล่านั้นทดแทนในส่วนของโฟมหรือว่าถุงพลาสติกนะผมซึ่งก็เป็นการช่วย ให้ ลดปัญหาขยะในส่วนของปัญหาขยะโฟมแล้วก็พลาสติกได้อีกทางหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคครับผม ซึ่งวันนี้เราก็ ได้เรียนรู้ในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติไปแล้วนะผมได้เรียนรู้ในส่วนของความหมายประเภทของทรัพยากรธรรมชาติ และก็วิธีในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าไปแล้วในท้ายสุดนี้ก็ขอให้นักเรียนไป ทบทวนความรู้และก็ทำแบบฝึกหัดที่ครูได้มอบหมายไปนะผมก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้อย่างมีความสุขแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ